โอเค ตอนนี้ผมมาโผล่ที่ ที่ไหนนะเราอยู่ไหนเปอร์
มันเป็นแบงก์เก่า แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นอาบอบนวด
อ่า โอเค วันนี้มาเที่ยวกับทางทีม อาร์ แอนด์ ดี มาดูด้วยว่ามีโรงแรมก็แต่งสวยๆ ดูตึกสวยๆ มีอะไรบ้าง ไม่เคยเดินในที่สาธารณชนมาประมาณ ตลอดชีวิต ตึกเนี่ยเหมือนตึกเมืองนอกเลย ชื่อ Mustang Blur มันเคยเป็นธนาคารเก่า เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยว่าเขามีขนมอะไรให้แล้วตึกมันเป็นไงนะ อันนี้เป็นร้านที่ชื่อว่า Mustang Blue Cafe and Restaurant อันนี้เรามาดูผมกินได้แค่เป็นของหวานนะครับ มันเป็น non halal ต้องดูที่ว่าเรากินอะไรได้บ้าง อันนี้แฟนผมบอกอยากกิน Space Oddity Latte Lavender Infused Latte เพราะว่าชื่อมันยาวนะฮะ ไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากนั้นนะครับ นี่แม่ผมกับเมียผมก็จะชอบแนวชื่อสวย Black Parade Chocolate Berry Jam โอ้วันนี้น่าจะอร่อย มันจะใส่เหล้าวะเนี่ย ถ้าใส่เหล้าก็อด มีขนมอะไรบ้าง โอ้ นี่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  Molten Chocolate Cake Carrot Cake Cinnamon Walnuts and Cheese Cake เก้าอี้เหมือนโรงเรียนผมสมัยอยู่เทือกเขาหิมาลัย พื้นพื้นไม้สวยเลยเหมือนโรงเรียนผมเลยเนี่ย คิดถึงโรงเรียนเลย บรรยากาศดีมากนะครับ
มันเป็นแบงก์เก่า แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นอาบอบนวด
อ่า ฮะตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรฮะ
ไม่เป็น
อ๋อเป็นแบงก์เก่า กินดอกเบี้ยก่อน หลังจากนั้นมาถึงก็มา ตอนนี้เริ่มฮาลาลละ ฮัมดุลิลละนะครับ อันนี้คือตึกเดิมเป็นอย่างนี้ รูปเก่า ฉะนั้นนี่คือตึก feel ที่แบบผมว่าชอบแล้วถ้ารักษาตึกเก่าๆ ให้มันสวยอย่างเงี้ยไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเนี่ยมันก็จะได้แค่ set system ใหม่ให้มันมีแอร์เย็นมี Wi-Fi มีอะไรพวกนี้ผมว่าก็โอเคแล้วนะ ตรงนี้เป็นส่วนของที่เขาทำกาแฟแล้วก็มีเค้กให้ดูนะครับพนักงานเขาจะใส่ชุดแนวปากีอินเดีย นี่เป็นแบบคลาสสิกมากเลยเหมือนย้อนยุคมาร้อยกว่าปี นี่มีเค้กที่ให้ดู นี่ก็จุดตรงกลางนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองเดินดูดิว่าโรงแรมมันเป็นยังไงไม่รู้นี่อยู่ นี่ทางขึ้นโรงแรม โอ้นี่สวย แนวบ้านคลาสสิกเลย อันนี้บันไดเก่าเลยนะเนี่ยราวบันไดก็เป็นไม้เก่า เด็กนี่ก็เป็นเด็กเก่า อันนี้ห้องน้ำมั้ง mood and tone ใครมีตึกนี้ให้ผมเช่าบ้างบอกนะครับ ผมมาเช่ามานอนเล่น ไม้สีอย่างเงี้ยสวย นี่ reception นี่ทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเข้าตรงมุมตึกของตึกนี้ อ่านี่ทีม อาร์ แอนด์ ดี สั่งอะไรมากินบ้างเนี่ย
ไอซ์มอคค่าครับ
มอคค่าแล้วเนี่ยไอซ์ช็อกโกแลตเหรอโอเค ขอให้อร่อยครับ ครบแล้วนะครับ อาหารทั้งหมดนี่ อันนี้ Darjeeling Tea ส่งมาจากโรงเรียน Mount Hermon School ของผมเองนะครับ อันนี้เขาบอกให้เทเข้าไป เทเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสี เพราะนี่มันสีน้ำเงินมันต้องเปลี่ยนสีอยู่แล้วล่ะ <laughs> ดู เขาเรียกว่า Vanilla Sky ดูนี่มันยังไง รีวิวจากใจเชฟเปอร์นั่งอยู่นู้น คอยฟังว่าผมจะวิจารณ์เหมือนวิจารณ์งานของเขาหรือเปล่า เฉยๆ จืด มีน้ำตาลมั้ยเนี่ย ต้องใส่น้ำเชื่อม
おいしくなれ。砂糖、砂糖。
บรรยากาศดีมากผมชอบนะ ถ้าเราจับบรรยากาศอย่างนี้ได้กับอาหารของเรานะ มันก็จะเป็นอะไรที่ครบ วันนี้เชฟเปอร์เขาพาผมมาข้างนอก ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยออกไปเที่ยวข้างนอกได้นะครับ ปกติไปไหนไม่ได้ ของยูเป็นไงอ่ะ Can I try, try this?
すごいね。
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ห้างใบชากอมุยกีเป็นร้านสุดท้ายที่อบใบชาเอง นี่คือแบบแนวเก่าแก่มาก และปี๊บเนี่ยร้อยกว่าปีสามรุ่นและปี๊บเนี่ยเป็นดีบุกเก่าๆเดี๋ยวเราเขาซื้อชาแป๊บนึง ผมไม่ค่อยสันทัดกันอันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเฮียเขาจะชงชาให้กินวันนี้ อันนี้ชาอะไรครับ
อันนี้เป็นชาลิ้นนกกระจอกมันเป็นชากึ่งหมัก ชาตัวนี้มาจากมณฑลฟูเจียน เป็นชาที่สืบสายพันธุ์มาจากชาต้าหงเผาต้นแม่ ระยะเวลาการหมักกับการอบมันจะนาน มันจะออกมาสีเข้ม แต่มันจะมีกลิ่นผลไม้สุก จริงๆชามันมีหลายแบบหลายชนิด ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยมันก็ให้อรรถรสรสชาติตอนเราสัมผัสแรกเนี่ยแตกต่างกัน
ครับ
เอาตัวเลขสามเหรอพี่
ก็เป็นการปลุกชา
อ่า
ปลุกให้ชามันออกรสชาติคือสมัยก่อนลวกล้างว่าเรียกว่าเขาว่ากรรมวิธีการผลิต
มันมีได้ยังไงอะกลิ่นพวกเนี้ยเพราะว่า
เกิดจากกระบวนการธรรมชาติ อันนี้เริ่มจากการตัดถ่านก่อนตัดถ่านแล้วบดอัดบนเตา อันนี้เป็นการติดจากข้างบนลงข้างล่าง ฉะนั้นมันจะเป็นหลุมเตาแต่ไม่มีรูอากาศเข้าไป
ต้องให้แดงอะนะ
พอมันลุกโชนอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราก็เอาขี้เถ้าเอามากลบ
อ่า
เดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีใครในกรุงเทพทำอย่างนี้แล้วเขาก็จะมีเป็นตู้อบ
อ่า
แล้วตั้งอุณหภูมิตั้งเวลาเซตปั๊บเสร็จแล้วก็กลบ
เนี่ยนะคนที่ passionate ทำแบบแบบใจแบบเต็มที่นะมันมีเยอะมากกว่าผมอีกนี่คนนี้แค่แค่ชาละเอียดขนาดนั้นแล้วการเซตไฟการดูแลความสม่ำเสมอของไฟกลิ่นทั้งหลายนี่ต้องควบคุมทั้งหมดเลย
ทีนี้ ตัวนี้กับตัวเมื่อกี้นี้ต่างกัน ตัวเมื่อกี้นี้เนี่ยคุณดื่มไปคุณก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับมีมีชาเคลือบอยู่บนลิ้นหรือกระพุ้งแก้ม แต่ในขณะที่ตัวเนี้ยคุณอาจจะมันซึมลงไปผ่านไปคุณดุนลิ้นคุณคุณจะรู้สึกว่ามีรสชาหวานๆออกมา
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้มีชาขายชาอบไม้ลิ้นจี่ก็มี
ไอ้นั่นทางลัดเลยไงอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้มันจากธรรมชาติ
อ่าข้อดีกินชากินชาแล้วมีประโยชน์เลย
ช่วยลดไขมันในเลือดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าพวกพวกนี้กินแล้วจะนอนไม่หลับมีเกี่ยวไหม
มีคาเฟอีนอยู่แต่ละแต่ละชนิดของชา
มี
What happened?
ลูกสามห้าเจ็ดนี่หว่า
ชากุหลาบโอเค จริงๆเราอ่ะจะกินชาแต่เขาก็ทำไอซ์ให้มันน่าสนใจ lime pie ช็อกโกแลตมูสที่ผมสั่งสตรอเบอรี่เค้กและอันนี้ apple tart ใครอยากจะกินอันไหนเนี่ยบอกเดี๋ยวผมทำให้แล้วก็ขายในร้านเราถ่ายไว้ให้ดูแล้วคุณโหวตมาว่าอยากกินอะไรเดี๋ยวผมจะ interpret ว่ารสเนี่ยในแบบผมจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราเราเรามากินดูดิว่าช็อกโกแลตมูสเนี่ยลาวามันจะต้องนี่ออกบางข้างช็อกโกแลตออกมานี้ อร่อยนี่ตัวเนื้อเค้กอร่อย เนื้อมันดี ผมว่าคนไทยชอบ texture อย่างเงี้ยเหมือนช็อกหน้านิ่มอ่ะ แต่มันเละกว่าหน่อยนึง อันนี้คือสตรอเบอรี่ sponge cake ก็ basic อันนี้เหมือนของ เมื่อก่อนมีไอติม King's Cake ที่เป็นไอติมตู้แล้วก็แล้วก็เป็นไอศกรีมอ่ะ อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นยอดขายดีสุด เชฟเปอร์เนี่ยจะชอบกินชาอันนี้วันนี้สั่งชาอะไรมานะ
Black tea มาคุชื่อมาโคโปโล
Black tea มาโคโบโลกลิ่นหอมเหมือนกับวานิลาหน่อยนะเออกลิ่นมันวานิลานิดนึง
กินต้องกรองนิดนึงครับ
นี่ต้องกรองด้วยอ๋อ
กากใบ
อ๋อ โอเคไม่ใส่น้ำตาลนะ ไม่ใส่
แล้วก็บัตเตอร์แบงกำลังดังตอนนี้
ผมคิดว่าที่นี่ได้การตกแต่งบรรยากาศ ก็คือคนมาเสพบรรยากาศมากกว่าแล้วก็เป็นไอเดียในการตกแต่งร้านและอาคารเพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งใจดีๆว่าเราอยากจะทำธุรกิจประเภทอะไรขายรสชาติหรือขาย feel ทำไมพูดไทยเก่งนะอยู่สี่ปีแต่งงานคนไทยวะ <laughs> โอเคตอนนี้ผมมาโผล่ที่ที่ไหนนะเราอยู่ไหนเปอร์ทรงวาดเรามีอยู่ทรงวาด
มันเป็นย่านคนจีนโลสำเภาอะครับ ขึ้นท่าที่เนี่ยครับที่ทรงวาดมันเป็นย่านแบบพวกจับกังเดิมอะครับ
เจนหนึ่ง จับกลางคืออะไรวะ
จับกังก็เป็นแรงงานจีนครับตอนนี้ก็เปลี่ยนจากจับกังเป็นเจ้าสัวหมดแล้วครับ
เนี่ยบรรยากาศที่เมืองไทยนะเนี่ยโหนี่ข้างๆนี่ก็เป็นเจ้าพระยาใช่ป่ะโอ้ในตึกนี่ก็ร้านนี่ก็สวยฟ้าสวยๆเงี้ยอยู่เหมือนเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะครับติดตรงที่ สายไฟพวกเนี้ยถนนพิมพ์ลายนะนี่ดู feel เนี่ยใช้ได้แล้วเนี่ยถ้าไม่มีสายไฟผมว่ามันจะสวยกว่านี้นะตามทฤษฎีคนแบบศิลปะนิดนึงมันจะขัดกับตาเรา
นี่ครับ
นี่ร้านชา
เรามี
ในซอกนี่ คราวที่แล้วไปดูแล้วว่าเขาขายใบชาเนี่ยมันเป็นลักษณะอะไรตรงนี้อะไรไงคราวนี้มาดูว่าวิธีการกินมันกินไงผมมาแนวขนมแล้วเนี่ยก็พามากินชาสุขภาพกูเล่นขนมแล้วสโมโกดิงดองคืออะไรครับ
ดองดิง
ข้างบนนี่คือนั่งได้ด้วยป่ะครับ เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะนั่งพื้นใช่ไหมครับอ๋อได้ feel เลยอันนี้อันนี้ดองดิงดองดิงดังไอ้ดองดิงเย็น นี่เขาเซียนชาเขากินชาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาบริษัทเลยนั่งกินกันโต้รุ่งส่วนอันนี้ชาทิกวนอิม คุณโอ๊ตเนี่ยผมขอไม่เอาเข้ากล้องแต่ว่าเป็นคนที่ดูเรื่อง Food Science ทั้งหมดให้กับเรานะครับนี่คือมืออาชีพนะครับกลิ่นเพี้ยนนิดหนึ่งหนึ่งเดซิเบลเนี่ยมีปัญหากับคุณโอ๊ตแน่นอนนะครับ <laughs> ร้านนี้เป็นร้านชาที่มาทางสไตล์ของไต้หวัน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นชาขาวใช่ไหมครับ
กลิ่นมันเป็นดอกไม้ขาว
ดอกไม้ขาว ดอกไม้ขาวนี่ชาเป็นใบนะไม่ใช่ดอกไม้นะ
แต่ตอนให้กลิ่นโทนเป็นดอกไม้ขาวกลิ่นแบบกลิ่นสะอาดสะอาด
อ๋อให้กลิ่นโทนเป็นดอกไม้ขาว ที่ร้านเนี่ยเขาจะทำมาให้เราไม่ต้องมานั่งทำเองเขาทำมาให้แล้วก็ค่อยใส่กามาให้หนึ่งอัน แล้วก็ใส่ที่พักชาหนึ่งอัน แล้วค่อยมาเทมันเป็นสาม step ชาเนี่ยมันร้อนเก็บไว้ ใส่ที่ให้ความร้อนมันออกมาหน่อยหนึ่งแล้วค่อยกินนะครับตอนนี้ผมจะลองอันนี้คือ ดิงดอง เอ้ยดองดิง
ตรงติ้ง ตรงติ้ง
ตงติ้ง อ๋อ อันนี้แรงกว่าใช่ไหมผมจะบอกไว้ให้ทีมนี้นะมึงอย่าผิดแม้กระทั่งนิดเดียวมันได้กลิ่นหมดทุกคนแต่ละคนเนี่ยทีมเนี่ยเวลาวิจารณ์กันเนี่ยผมจะบอกให้เวลาบอกว่าอร่อยคืออร่อยเพราะว่าถ้าไม่อร่อยเนี่ยหลังกล้องเนี่ยด่ากันยับนะ <laughs> โอเคเดินต่อทรงวาดเนี่ยเขาฮิตอะไรกันบ้างมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง มีร้านถุงเท้ามีอะไรตามซอกนี่นี่คือทรงวาดเหรอครับอ๋อนี่ทรงวาดเหมือนอยู่ภูเก็ตเลยเนี่ยมันแนว colonial เก่าๆรอห้าเนี่ย ขนมเต็มไปหมดเลยแต่งร้านดีนะเนี่ยแนวคลาสสิกหน่อยนึง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูเขาบอกมีมัสยิดที่นี่ผมเข้าไปดูแป๊บนึงมัสยิดหลวงโกชาอิสฮากอิสฮากอิสฮาก นี่มันแนว feel โบราณเลยนะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นมัสยิดทรงแบบ เก่าแล้วนะมีกูโบด้วยอ๋อนี่กูโบด้านหลัง
ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
โอเคประวัตินะที่ชื่อทรงวาดนะคือเมื่อก่อนมีเยาวราชแล้วมันแน่นเกินไปหน่อยรอห้าทรงวาด ถนนใหม่เอานี่มาอีกอันหนึ่งมันจะได้ลดความหนาแน่นของเยาวราชรอห้าทรงวาดก็ตั้งชื่อว่าทรงวาดไปเลยเส้นทรงวาดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองปีแปลว่าเยาวราชมันจะแก่กว่าเส้นสายไฟเนี่ยเขาเก็บมาหนึ่งร้อยสามสิบห้าปีเหมือนกัน ทำไมถึงมาทำร้านชาที่นี่เราเคยทำพ่อแม่เราทำมาก่อนหรือไง นี่นี่เจ้าของเขาเป็นคนไต้หวันเลยอยู่นี่มาสี่ปีนะคนไทยยังไม่ค่อยมีวัฒนธรรมอย่างนี้เท่าไหร่ก็เลยเอามาเผยแพร่เจ้าของประเทศมาทำให้กินเองเลยทำไมถึงมาชอบชา
เอ่อเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นวัฒนธรรมการดื่มชาอย่างที่ไต้หวันมันอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนอยู่แล้ว ชานมไข่มุกก็แบบจะเป็นชาที่เป็นวัยรุ่นที่ที่ชอบอยู่แล้ว
ที่ชอบ
แต่ว่าจริงๆไอ้ชาไต้หวันมันไม่ใช่มีแค่ชานมไข่มุกคือชาไต้หวันคือสมัยก่อนคือเริ่มจากใบชาพรีเมียม
จริงๆแล้วประเทศเก่าๆอย่างอย่างจีนแม้กระทั่งอินเดียญาติผมที่อินเดียเนี่ยเขากินวันละสิบแก้วคนใช้ที่บ้านเขาชงชาให้คนจีนก็เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วลองกินชาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มันจะมีวิธีการทำเขาทำมาเป็นพันปีเขาจะมีเขาจะรู้เชิงลึกว่าดึงคุณภาพของชาเนี่ยออกมาให้มันเต็มที่เนี่ยมันมันทำยังไงบ้างเนี่ยวิธีการอันนี้อย่างอันนี้หกนาทีอันนี้สามนาทีทำไมมันต่างกัน
ใน range ของเอ่อระหว่างชาเขียวกับ black tea ครับก็จะเป็น range ของชาอูหลงเพราะฉะนั้นนะครับก็คือแล้วแต่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ชาอูหลงก็คือสามารถออกเขียวแบบนี้ได้
อ่า
ก็จะใกล้เคียงกับชาเขียวมากกว่า
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นชาอูหลงที่โปะมาเยอะสีก็จะใกล้เคียงกับ black tea มากกว่า
อ่ามันก็เป็นสาม range อันนี้คือ green tea อูหลงแล้วค่อยมา black อันนี้ชาอะไรแก้ควย อันนี้ชาลี่ฉางลี่ชานลี่ชาน
หลีซาน
ลีชานโอเคเขาจะตั้งชื่อก็เป็น typical ก็คือมาจากไหนเขาตั้งตามนั้นนะจะได้รู้ว่ามาจากไหน
นี่ไง
มา favorite ใหม่แล้ว
ขอจอดตรงนั้น
อันนี้เป็นชา white flower เหมือนกันป่ะ
ชาอูหลง
อูหลงอันนี้อูหลงผิดหมดเลยกูพูดเลยเนี่ย ตัวต่อไปนี่คือ Sun Moon Lake นี่ชื่อฝรั่งเนี่ยสีออกจะเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะครับเขาบอกว่าเป็นมาจากที่เป็น lake ชื่อ Sun Moon เป็นพื้นที่ที่ในไต้หวันอันนี้มีเฉพาะที่ไต้หวันเท่านั้นนะผมจะลองชิมว่าเป็นไงบ้างนะครับลองดู
กลิ่นกับรสชาติอโรมาทุกอย่างก็คือของตัวไปไทย
อืมอันนี้มันแรงนะอันนี้ไอไอ Silver Silver Lake ใช่ไหมฮะ
Sun Moon
มาจากไหนวะผิดหมดเลยกูพูดเลยเนี่ย มาแล้วของผมอันนี้ก็คือสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อะไรนะชื่ออะไรนะสตรอเบอรี่อะไรนะครับ Mary Strawberry Dark Chocolate Milk Tea ผมต้องหวานนิดนึงนะครับ
ก็คือวัยรุ่นปกติก็ นอกจากร้านกาแฟ
อืม
เขาก็ไป คนที่ชอบชา
คือร้านเนี่ยเอาจริงเรื่องชา มีเปลือกส้มหน่อยหนึ่งมีสตรอเบอรี่มี dark chocolate อยู่บอกไว้ก่อนสำหรับคนที่กินอันนี้ไม่ใช่แนวหวานเจี๊ยบแล้วก็จบนะคนกินนี่ต้องแบบลิ้นลิ้นนี่ก็เอาจริงนิดนึงนะครับมี layer ของหลายๆอย่างที่อยู่ในในรสชาตินะครับอันนี้มันผู้ใหญ่มากนะมีอะไรเต็มไปหมดเลยมี dark chocolate มีเหมือนเปลือกส้มด้วยป่ะมีสตรอเบอรี่มีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยพวกนี้มันหลอกความยากทำมาไม่อร่อยต้มกูไม่ได้ นี่เป็นขนมของคนไต้หวันเขาทำเองที่นี่นะครับ Pineapple Tart เป็น pastry เป็นขนมปังแล้วก็เหมือนแป้งแล้วก็ข้างในเป็นไส้สับปะรดนะลองดูดิ มันไม่ถึงสับปะรดอยู่ข้างในกินเนยเยอะอร่อยนะครับโอเคเลย โอเคอันนี้คือไอศกรีมชาดำดูดิว่าเป็นยังไงบ้าง ผมว่าสำหรับผมนะ อันนี้คือคนชอบชากินโอเคผมต้องหวานกว่านี้แต่ว่าถ้ากินชาจะแรงใส่หวานเนี่ยมันอาจจะเลี่ยนนิดนึงแต่ว่าอันนี้เขาเน้นกินชาแบบเอาจริงมาก วิธีการเรียกชาเนี่ยจะเล่าประวัติให้ฟัง เวลาเขาเรียก tea เนี่ย tea ให้นึกถึง sea sea บัวทะเลเวลาสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาส่งชามาทางทะเลเนี่ยไอ้พวกประเทศที่รับหรือแผ่นดินที่รับจากทางทะเลเขาจะเรียกว่า tea หรือทางใต้เขาเรียกว่าแต่อ พวกเราส่งมาทางอังกฤษเขาก็เรียกว่า tea ส่วนที่เขาส่งมาทางแผ่นดินทาง Silk Route เนี่ยทางเดินทางทางบกมาเนี่ยแห้งแล้วก็ส่งมาเขาจะเรียกว่าชายทางอินเดียเข้ามาก็เรียกว่าชายหรือคนไทยได้ชาหรือใน ญี่ปุ่น มัทฉะใช่ไหมเขาเรียกว่าชาเพราะฉะนั้นชื่อมันเปลี่ยนกันเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าวิธีการ ส่ง สินค้ามันส่งกันยังไงก็ชื่อเปลี่ยนไปตามนั้น อี พี หน้าเรามากันที่เชียงใหม่ผมสนุกแน่
โดนละกูโดนจับ
สอบไม่ขับขี่ครับพี่โต